อืม เดี๋ยวหนูจะซื้อโลม้วนผมมาให้นะ รู้ป่ะ ม้วนผมแม่ชอบผมหงิกๆไม่ใช่เหรอ ชอบป่ะ ไม่ชอบ <laughs> อยากย้อมไหมเนี่ย ปล่อยขาวๆอย่างเงี้ยแหละดีแล้วเนาะ เดี๋ยวต่อไปจะมีบริการทาเล็บมือเล็บเท้านะชอบสีอะไรไปซื้อยาทาเล็บให้ก่อน <laughs> เอาสีอะไรดี ต้องใช้ไม่พ้นสีแดงหรอกเนี่ย
สีแดงเลยคุณยาย
เอาสีอะไรดี
ไม่รู้ไม่เคยทาน
เออเป็นแม่ค้าทาบ่อยออก
ตอนหนูเด็กๆอะคุณยายมีแต่
ไม่เคย
สีทาเล็บ
เออ
หนูเป็นครูหนูยังไม่เคยทาเลยอ่ะหนูก็ไม่รู้แม่ชอบสีอะไร สีอะไรบอกมาเดี๋ยวหนูไปหาซื้อ
เดี๋ยวให้น้องเฟิร์นส่งมาไง <laughs> น้องเฟิร์นเปิดร้านทำเล็บอะส่งมาให้คุณยายสิ
อ่า อ่า อ่าน้องเฟิร์นดูอยู่ส่งมานะคุณยายอ่ะยาทาเล็บ
<laughs>
อืม
ลิปสติกแป
อืม้
ง
อืม
เดี๋ยวอานีจะเสริมสวยเปิดร้านเสริมสวย beauty salon ให้คุณยายคนเดียว โอเคแห้งยังเนี่ย
เดี๋ยวก็มีกิ๊บให้เต็มหัวเลย
อ่า อ่า
อื
เดี๋ยวหนีบกิ๊บแตงโมให้
ม
ไหนอะกิฟตังโมอยู่ไหนอะตัวใหญ่ๆตัวเดียวอยู่ทั้งหัวเลยคุณยาย
เดี๋ยวลูกแก้วเขาจะซื้ออะไรนะที่คาดผม
อืม
ที่คาดผมลูกสาวของเขาป่ะ
<laughs> เข้าที่คาดผมไดโนเสาร์อะยายใส่กับหนูคนละตัว
ไม่เอา
หนูมีสีน้ำเงินและ
เอา ไม่เอา ไม่เอาอะไรทั้งนั้น
อ้าว ไม่เอาอะไรทั้งนั้น
<laughs> สวยน่ะ
อืมไอ้
แม่กิฟกิฟนักนักสนุกเกอร์เขาสีอะไร ที่แม่ดูอะนักสนุกเกอร์กิฟสีอะไร
ฮะ กิ๊บเหรอ
อ่ากิฟที่ติดหัวนักสนุก
นวลนวล
สีนวลนวลแล้วถ้าเกิดเป็นสีดำเอาไหม
เออ เอา
ป้าติ๋มเขามีสีดำแผงหนึ่งเดี๋ยวเขาจะเอามาให้รอรอได้ไหม
เออ รอได้
รอได้เพราะว่าเนี้ยไปหาดูที่โลตัสมันไม่มีมันมีแต่กิฟดอกไม้กิฟสาวๆที่แม่ไม่ชอบเป็นเพชรเป็นพลอยอ่ะ
อืม
ไม่ชอบกิฟสาวๆเหรอ
เนาะ
เออ ไม่ชอบ
แล้วกิฟไดโนเสาร์ไหม
อ่า
<laughs> ใส่กับหนู
ไม่ชอบแม่ก็ซื้อมาต้องสิบตัว
<laughs>
<laughs> มี
มีอะไรมั่ง
มีเรื่องป่องช้าง
มี เออ เออ แมงแมงขี้ควาย
<laughs> แมงจูจี้ขี้ควาย
เออ
แล้วก็ เอ่ออะไรอ่ะ
มีตั๊กแตนไหม
เออใช่
ตั๊กแตนจักรจันทร์
จักรแตนจักรจันทร์จักอะไรก็ไม่รู้
โอ้โหสวยยังลูกแก้ว
สวยแล
สว้ยแล้วใช้ได้
ว
เออเออใช่ได้
โอเคแม่ทำมือโอเคดิ
ทำมือโอเคจิ
โอเค
เย
เออโอเค
จ่ายค่าแรงมา
้